การเตรียมอาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับ ส่วนประกอบอาหารประกอบด้วย ธาตุอาหารต่างๆนะครับ แบ่งออกเป็นสต็อกนะครับ เป็นสต็อก1นะครับ สต็อก2สต็อก3และก็สต็อก4นะครับ เราเตรียมอาหารแร่ธาตุต่างๆเนี่ยออกเป็นสต็อกต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันการตกตะกอนนอกจากนั้นแล้วจะมีใช้น้ำตาลซูโครสนะครับ เป็น carbon source ให้กับพืช ในกรณีที่เตรียมอาหารแข็งเนี่ยจะต้องมีเอกานะครับ แล้วก็ มี NAA นะครับ เป็นฮอร์โมนออกซินสำหรับควบคุมการเจริญเติบโตของพืช BA นะครับ เป็นฮอร์โมนไซโตไคนินสำหรับควบคุมการเจริญเติบโตของพืช นอกจากนั้นแล้วก็จะมี pH meter นะครับสำหรับการปรับ pH ให้เหมาะสมของอาหารเพาะเลี้ยงนะครับ ตัว magnetic stirrer สำหรับกวนผสมอาหารให้เข้ากันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ช่างอุปกรณ์ตวงต่างๆนะครับ อุปกรณ์ตวงปริมาตรเยอะนะครับ volumetric flask ขนาด 1 ลิตรสำหรับปรับปริมาตรอาหาร และก็ auto pipette นะครับสำหรับตวงปริมาตรน้อยสำหรับตวงปริมาตรของตัว สารควบคุมการเจริญเติบโตนะครับ NAA และ BA ในขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ ใช้น้ำนะครับโดยวันนี้เราเตรียมอาหารขนาดปริมาตร 1 ลิตรนะครับ เติมน้ำ ที่ประมาณ 800 มิลลิลิตรนะครับ โดยประมาณ 800 มิลลิลิตร ใส่ magnetic bar นะครับสำหรับกวนผสม เริ่มต้นเติมนะครับจากสต็อก1นะครับสต็อก1ปริมาตร 20 มิลลิลิตรครับ สต็อก2 3 และ 4 นะครับ อย่างละ 10 มิลลิลิตร หลังจากนั้นเติมน้ำตาลซูโครสนะครับ ปั่นกวนจนน้ำตาลละลายหมดนะครับ หลังจากนั้นเติมสารควบคุมการเจริญเติบโตนะครับก็คือฮอร์โมนนะครับก็เติมตามปริมาตรตามสูตรที่เหมาะสมนะครับพืชแต่ละชนิดเนี่ยต้องการส่วนผสมของสารควบคุมการเจริญเติบโตที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะเตรียมในสูตรที่จะใช้ NAA นะครับออกซินที่ความเข้มข้น 1 ppm นะครับแล้วก็ BA ที่ความเข้มข้น 0.5 ppm นะครับ ปั่นกวนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นจึงปรับ pH นะครับ ปรับ pH ให้ได้ 5.5 ถึง 5.8 นะครับ สำหรับการปรับ pH นะครับ จะมีสารละลาย 2 ตัวนะครับ ก็คือ 1 normal sodium hydroxide กรณีที่จะปรับ pH ให้มี pH สูงขึ้นนะครับ แต่ในกรณีที่จะปรับ pH ลดลงเนี่ยใช้ 1 normal hydrochloric นะครับ ตอนนี้ pH ประมาณ 4.5 นะครับ ผมจะเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้ได้ pH 5.5 นะครับ ค่อยๆเติมทีละหยดนะครับ รอให้ pH นิ่งนะครับ เมื่อ pH ได้ 5.5 นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ล้างเช็ดทำความสะอาดนะครับ จากนั้นปรับปริมาตรนะครับ ปริมาตรให้ได้1ลิตรนะครับก็เป็นสูตรอาหารสำหรับเตรียม1ลิตร ประมาณครบ1ลิตรนะครับ ควรผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ครับหลังจากที่เตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนแบ่งนะครับใส่ขวดเพาะเลี้ยงนะครับกรณีที่เป็นอาหารเหลวเนี่ยเราจะแบ่งใส่ฟลาสนะครับฟลาสขนาด250มิลลิลิตรเนี่ย แบ่งใส่อาหาร50มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นปิดฟลาสด้วยฟอยล์นะครับ อาหารที่ได้นะครับเราจะต้องนำเข้าสู่ กระบวนการทำให้ปราศจากเชื้อนะครับโดยใช้เครื่องออโตเคลฟนะครับ120 องศา 15 นาทีที่ความดัน 1 ATM ครับ การเตรียมอาหารแข็งนะครับเราจะต้องใช้อากานะครับเมื่อเตรียมอาหารครบเสร็จสิ้นปรับปริมาตรเสร็จสิ้นนะครับเราจะเติมอากานะครับเติมอากา ลงในภาชนะบีกเกอร์นะครับ หลังจากนั้น เติมอาหารนะครับ ใช้ความร้อนนะครับอุ่นเพื่อให้อากาละลายนะครับ เมื่อให้ความร้อนจนเอกาละลายสมบูรณ์นะครับอาหารเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งใส่ขวด ปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ย ร้อนมากนะครับ เราจะใช้ภาชนะแบ่งก่อนนะครับเพื่อความสะดวกในการแบ่งอาหารต่อไป ครับ ขวดสำหรับใส่อาหารนะครับจะมี2ไซส์นะครับขนาดแรกเนี่ยขนาด4ออนซ์นะครับเราจะใส่อาหาร20มิลลิลิตรอีกขนาดหนึ่งนะครับเป็นขนาด8ออนซ์ใส่อาหาร80มิลลิลิตร นะครับ การตวงเนี่ยใช้ ตัว centrifuge tube ขนาด50มิลลิลิตรนะครับในการตวง ปิดฝานะครับ โดยปิดฝาเนี่ยคลายเกลียวไว้1ล็อกนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันการระเบิดนะครับเวลาที่เรานำไปทำให้ปราศจากเชื้อโดยใช้เครื่องออโตเคลฟนะครับ เมื่อแบ่งใส่ขวดเสร็จนะครับนำอาหารทั้งหมดเข้า เครื่องออโตเคลฟนะครับทำให้ปราศจากเชื้อโดยใช้อุณหภูมิ 121 องศาเวลา 15 นาทีนะครับความดัน 1 ATM